ศาสนาคริสต์มาเกี่ยวข้องอะไรกันกับเรื่องของอิสราเอลและกาซา เราต้องบอกว่าอิสราเอลถ้าเราจะตีแบบง่ายๆเลยนะฮะก็คือเป็นยิว นะครับกาซาพี่น้องปาเลสไตน์โดยส่วนใหญ่ถึงแม้ว่ามีส่วนหนึ่งที่เป็นคริสต์เหมือนกันแล้วเมื่อเรื่อง พูดถึงว่าน่าจะเป็นพี่น้องมุสลิม เป็นเรื่องระหว่างสงครามความขัดแย้งระหว่างยิวกับมุสลิมแล้วคริสเตียนมาเกี่ยวข้องยังไงขอบคุณท่านอิหม่ามสมชายที่ชี้ว่าเราเราต้องกลับมามองในเรื่องนี้ให้ถูกต้องผมเองเป็นศาสนาจารย์ที่ศึกษาทางด้านพระคริสตธรรมคัมภีร์โดยตรงนะครับคงจะไม่ได้พูดถึงทางมุมมองมุสลิมมุมมองมุมมองยิวแต่เราผมพูดถึงมุมมองของทางคริสเตียนที่ศึกษาเรื่องของยิวทำไมทำไมคริสเตียนต้องศึกษาเรื่องของยิวเพราะเนื่องจากเรามีรากเดียวกันในทางความเชื่อไม่ว่าจะเป็นยิวศาสนายิวหรือยูดายคริสต์เรียกว่าอิสลามและเรียกว่าราก ของอับราฮัมนะครับดังนั้นเนี่ยในต้นของเรื่องต่างๆเราต้องมาดูว่ายิวคืออะไร นะฮะเราเราถึงจะได้มองออกว่าจริงๆแล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นเราจะเหมารวมยิวหรืออิสราเอลทั้งหมดไม่ได้ นะครับถ้าคนไม่รู้ไม่ได้ศึกษาเราจะมองคนยิวคนอิสราเอลเนี่ยเป็นพวกเดียวกันหมดแต่จะต้องอธิบายก่อนว่ายิวจริงๆแล้วณปัจจุบันนะและยิวในอดีตหรือยิวในพระคริสตคัมภีร์หรือไม่ว่าทางคัมภีร์กุรอานหรือว่าคัมภีร์ยิวจริงๆเนี่ย ไม่ใช่ยิวปัจจุบันนะครับอันนี้คือการศึกษา ไม่ว่าจะจากพระคริสตคัมภีร์แล้วก็ศึกษามาทาง ดี เอ็น เอ ณ ปัจจุบันนะเดี๋ยวค่อยอธิบายทีละเรื่องนะครับ ยิวในพระคริสตคัมภีร์ ชื่อทิบรูใช้คำว่าเบนในอิสราเอลเบนในอิสราเอลแปลว่าลูกหลานของอิสราเอลอิสราเอลคนแรกที่ได้ชื่อนี้คือยาโคบ นะฮะต้องต้องต้องขอหน้า เอ่ยเป็นชื่อทางคริสเตียนแล้วกันนะครับนะ ซึ่งยาโคบเป็นลูกของอิซัก นะฮะอิซักเป็นลูกของอับราฮัมนะดังนั้นแหละเวลาเราพูดถึงพระเจ้าของชาวยิวหรือคริสเตียน ในอดีตจะพูดว่าพระเจ้าของอับราฮัมอิสอัคและยาโคบต้องไล่ทางสายนี้เท่านั้นนะครับดังนั้นเวลาพูดถึงเบนในอิสราเอลต้องพูดถึงลูกหลานสายตรง ของ อิสราเอลหรือยาโคบนะซึ่งก็มีทั้งหมดสิบสองเผ่าอย่างที่เรารู้นะหรือสิบสามหรือเรียกว่าสิบสองบวกหนึ่งก็ได้นะครับนะโอเคไม่เสียเวลา แล้วยิวเหล่านี้ก็ถูกทำลายไปในยุคสมัยของอาณาจักรอัสซีเรียหายไปสิบเผ่าและเรียกว่าสิบเผ่าที่สูญหาย เหลืออยู่สองเผ่าบวกๆนิดหน่อยก็คือเผ่ายูดาห์ เผ่าเบนจามินแล้วก็มีเผ่าเลวีที่ตกทอดมาถึงยุคสมัยของพระเยซูคริสต์นะครับแล้วก็เป็นการส่งต่อความเชื่อว่าแล้วคริสเตียนเราถึงได้เชื่อว่าพระเจ้าได้เปลี่ยนประชากรของพระเจ้าจากเบนในอิสราเอลหรือลูกหลานของอับราฮัมอิสอัคยาโคบเนี่ยซึ่งตอนนั้นเหลือประมาณสักสองเผ่าสามไม่เกินสามเผ่าเนี่ยนะครับนะกลายมาเป็นประชากรพระเจ้าทางความเชื่อก็คือคริสเตียนที่เราเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับดังนั้นพอกลับมาถึงปัจจุบัน นะครับนะ คริสเตียนหลายคนนะปัจจุบันแทนที่เราจะสู้กันในเรื่องของว่าเราเชื่อเราเป็นชนชาติของพระเจ้าแต่มีชุดความคิดที่เกิดขึ้นณปัจจุบันคือชุดความคิดของไซออนิสต์ นะเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าไซออนิสต์คืออะไรนะครับนะต้องกล่าวกลับไปอีกทีว่า ในยุคสมัยของพระเยซูคริสต์ หลังจากพระองค์เสด็จกลับสู่สวรรค์ถูกตรึงเขียนฟื้นพระชนกลับสู่สวรรค์ในประมาณสักปีคศที่สามสิบสี่ อิสราเอล เยรูซาเล็มถูกทำลายโดยอาณาจักรโรมันนะครับนะในช่วงคศหกสิบหกถึงเจ็ดสิบแล้วก็กระจายไปทั่วโลกตั้งแต่นั้นแล้วเชื้อสายก็ผสมปนเป นะถ้าถามว่าณปัจจุบันอิสราเอลมีเผ่าไหม ไม่มีครับเพราะว่าเชื้อสายเขาผสมกันไปหมดและที่สำคัญอย่าลืมว่าอิสราเอลต้องมีเชื้อสายตรงนะอับราฮัมอิสอัคยาโคบตามเผ่านะครับปัจจุบันเวลาพูดถึงอิสราเอลเราต้องให้ข้อมูลความรู้เรื่องนี้ของพี่น้องคริสเตียนด้วยว่าเราสู้เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อของยิวที่เข้ามาสอดแทรกเป็นชุดความเป็นชุดข้อมูลที่ทำให้คริสเตียนทั้งหลายเนี่ย อวยพรอิสราเอลคริสเตียนทั้งหลายต้องยกย่องอิสราเอลอิสราเอลคริสเตียนทั้งหลายต้องมองอิสราเอลเป็นพี่คนโตเราคือลูกคนเล็กมันมีชุดข้อมูลนี้มา สองพัน ปีแล้วและแม้กระทั่งปัจจุบันเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมเกี่ยวข้องคริสเตียนมาเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องอิสราเอลกาซามันมีต่อเนื่องไปถึงเรื่องสหรัฐอเมริกาเดี๋ยวจะอธิบายนะครับนะ เมื่ออิสราเอลถูกทำลาย เผ่าพันธุ์ก็กระจายไปมันไม่ใช่แค่เรื่องของสายเลือดที่ผสมเป็นเปไปเรียบร้อยแล้ว เป็นเรื่องของมีอีกส่วนหนึ่งคือ คนยุโรปในยุคสมัยก่อนนะครับในช่วงศตวรรษ ที่สองที่สามต่อมาเนี่ยนะฮะ มีคนมาเข้าจารีตยิวครับ ยิวไม่ได้มาจากสายเลือดเพียงเดียวยิวมาจากคนเข้าจารีต นะฮะเป็นฝรั่งผมทองอ่าเป็นมานับถือศาสนายิวก็ถือจารีตยิวถือธรรมเนียมยิว นะครับแล้วมีอย่างนี้มาตลอดช่วงประวัติศาสตร์ของยิวนั้นยิวจึงผสมเป็นเปทั้งสายเลือดและเป็นคนที่ไม่มีสายเลือดเลยแล้วมาเปลี่ยนดังนั้นยิวปัจจุบันในปีคศสองพันยี่สิบสี่นี้เวลาเราพูดถึงยิวเหล่านี้เราต้องพูดถึงยิวที่ ผสมปนเปเชื้อสายไปหมดแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่รวมเขาได้คือเรื่องของจารีตธรรมเนียมและประเพณี นะครับกลับมาต่อเวลาเรามองอิสราเอลเรามองยิวณปัจจุบันต้องทราบเลยว่าข้อมูลณปัจจุบันประชากรของยิวในโลกนี้มีอยู่ประมาณสิบหกล้านคน อยู่ที่ประเทศอิสราเอลเจ็ดล้านคนโดยประมาณอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นอันดับสองนะครับประมาณหกล้านคน นะครับและที่เหลืออีกประมาณสามล้านคนกระจายอยู่ในยุโรปและแคนาดา นะครับเราจะพอแล้วมองมองเห็นภาพเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆแล้วนะครับนะและเวลาเรามองก้อนของคนอิสราเอลเรากลับไปมองที่รัฐยิวรัฐยิวเกิดขึ้นได้ยังไงรัฐอิสราเอลเกิดขึ้นได้ยังไงรัฐอิสราเอลต้องบอกงี้นะฮะว่าตั้งแต่อดีต สองพัน ปีที่ผ่านมาหลังจากเขากระจายไปนะฮะถูกอาณาจักรโรมันทำลายเยรูซาเล็มในปีคศหกสิบหกถึงเจ็ดสิบและถูกทำลายอีกรอบที่สองไม่มี สิ่งใดหลงเหลืออยู่เลยคือคศที่ประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบบวกลบนะครับอิสราเอลไม่มีบทบาทใดๆในโลกนี้เลย ถ้าตามความเชื่อคริสเตียนคือพระเจ้าละเขาไปแล้ว นะฮะทรง สิ่งที่เขาเรียกว่าประชากรพระเจ้ามาอยู่ในคนที่ใช้ชื่อว่าคริสเตียนแทนนะครับ สองพัน ปี กลุ่มคนชาวยิวที่เป็นจารีตเหล่านี้นะฮะเขายังถือจารีตอยู่เหมือนคนจีนเนี่ยผมว่าอยู่เมืองไทยเป็นเจนสามนะฮะหน้าตาก็จีนอยู่นะครับแต่พูดภาษาไทยแต่ผมยังมีความเป็นจีนอะไรคือยังให้ความเคารพคุณพ่อแม่ ตรุษจีนไปให้อั่งเปานี่คือรักษาความเป็นจีน ยิวเหมือนกันเขาอยู่ที่ไหนในโลกเขาก็รักษาความเป็นยิวจะมีพิธี ปัสกาของเขามีพิธีอะไรต่างๆนะครับนะ ตามเทศกาลของเขาเขาก็รักษาความเป็นยิวมาตลอด สองพัน ปีนะครับแล้วต้องบอกงี้นะว่าปัญหาเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด นำโดย ชายคนนี้ชื่อว่าเทียดอร์เฮอร์เซน ต้องจำชื่อนี้ไม่ดีนะฮะเทียดอร์เฮอร์เซนเป็นนัก การนักหนังสือพิมพ์นักทำการข่าว เขามีการรวบรวมแนวหลักความเชื่อเรียกว่าความเชื่อแบบไซออนิสต์คือความเชื่อที่เขายังเชื่อว่า พวกยิวทั้งหลายควรจะต้องกลับไปสู่แผ่นดินพันธสัญญาก็คือที่ณปัจจุบันคือที่ปาเลสไตน์ นะครับเกิดขึ้นหนึ่งแปดเก้าเจ็ดนะครับและในช่วงประมาณหลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับจนกระทั่งถึงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองยิวเกิดการถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ดังนั้นมันถึงเป็นเรื่องที่บีบให้อิสราเอลทั้งโลกนะคนที่เป็นเชื้อสายยิวทั้งโลกต้องยึดถือแนวอุดมการณ์ไซออนิสต์ นะฮะในการที่จะต้องกลับไปมีประเทศของตัวเอง นะครับไปที่ไหนก็ต้องกลับไปที่ปาเลสไตน์ นะซึ่งก็เชื่อว่าที่นั่นคือแผ่นดินพันธสัญญาแนวคิดไซออนิสต์เพิ่งมาเกิดขึ้น แปดพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด และสำเร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ที่ตั้งรัฐอิสราเอลเกิดขึ้นจำได้ไหมฮะ ตั้งแต่เกิดรัฐอิสราเอลเกิดขึ้น ความวุ่นวายเกิดขึ้นในโลก เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีความสอดคล้องกันกับสหรัฐอเมริกา ถ้าเรามองเหตุการณ์ปัจจุบันนะถ้าเราตามการข่าวปัจจุบันทำไมเรามองว่าอเมริกาอุ้มอิสราเอลเสมือนเป็นพี่น้องที่คลอดกันตามกันมา อย่างไม่มีเหตุผล นะฮะการสงครามต่างๆใครไม่ช่วยอเมริกาช่วยก่อน การเงินทหารเครื่องบงเครื่องบินอะไรต่างๆเขาไม่อั้น และที่สำคัญ ประธานาธิบดีเกือบทุกคน โดยเฉพาะไบเดนเพิ่งยอมรับนะว่าเขาคือไซออนิสต์ทั้งที่จริงเขาไม่ได้มีเชื้อสายยิวเขาไม่ได้เป็นยิวแต่เขาบอกผมเป็นไซออนิสต์ครับเขาเพิ่งให้สัมภาษณ์มาสองสัปดาห์ที่แล้วเขายอมรับ นะฮะ เรากำลังให้เห็นภาพว่าคริสเตียน มามีส่วนเกี่ยวข้องกับ อิสราเอลกับกาซาตรงเรื่องนี้แหละเพราะว่าประเทศสหรัฐอเมริกามีประชากรชาวยิวถึง หกล้านคนอยู่ในนั้นและถ้าเรารู้ว่าปัจจุบันยิว มีอำนาจทางการเงินอยู่ทั่วโลกต้องมองต้องต้องบอกว่ายิวเป็นคนที่เก่งมากเกี่ยวเรื่องทางการเงิน เขาเป็นคนที่เก่งมากควบคุมทางการเงินมาไม่มามาในประวัติศาสตร์มามาสี่ห้าร้อยห้าร้อยปีแล้วฮะถ้าใครอยากรู้เรื่องไปฟังผมในคลิปใน YouTube ในช่องบาทหลวงฟาดแรงนะครับนะผมสอนเรื่องยิวประมาณห้าชั่วโมงเรื่องประวัติศาสตร์ยิวมาตลอด แล้วก็ผมเขียนตำรานะฮะเกี่ยวกับเรื่องของขบวนการยิวที่มีผลต่อคริสเตียนนะฮะแต่แต่ผมไม่ได้เขียนไม่ได้ขายเป็น book นะฮะ ก็จะขายอยู่ใน เป็นหนังสือออนไลน์อยู่ในเว็บนะฮะเว็บมาร์เก็ตแต่ต้องบอกว่าผมศึกษาเรื่องนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า คริสเตียนเราต้องต่อสู้เกี่ยวเรื่องแนวความคิดนี้เพราะว่า ประเทศสหรัฐอเมริกาประชากรสามร้อยสี่ สามร้อยสี่สิบล้านคนมีประชากรที่เป็นคริสเตียนโปรเตสแตนต์ อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาอยู่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านคนครับ เยอะไหมฮะเยอะนะครับเกือบ สี่สิบสองถึงสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรอเมริกาเป็นคริสเตียนโปรเตสแตนต์ เราถึงเห็นภาพว่าทำไมอเมริกาทำไมถึงช่วยอิสราเอลจังเลยเพราะว่ามันมีชุดความคิดของไซออนิสต์ ที่เผยแพร่เข้ามาในกลุ่มคริสเตียนโปรเตสแตนต์รวมถึงประเทศไทยด้วยที่ผมรู้ว่าผมศึกษาและประเทศไทยเรากำลังโดนเรื่องนี้อยู่ นะฮะ จะเห็นภาพว่า แทบไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่คริสเตียนออกมาพูดเรื่องนี้แม้กระทั่งครูบาอาจารย์ผมหลายคน ก็ยกชูอิสราเอลอวยพรอิสราเอล มันทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าเลือกที่รักมักที่ชัง เหลือแค่ห้าทีแล้วครับเสียดายอย่างเลยนะฮะนี่เร่ง <laughs> โอเค ดังนั้นเนี่ยเราเห็นภาพว่าทำไมประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นเหตุเป็นผลว่าทำไมถึงช่วยอิสราเอลจังไม่มีเหตุผลเลยบอกเหตุผลคือเรื่องศาสนาครับเราดูถูกเรื่องของความเชื่อศาสนาไม่ได้นะครับนะฮะ เราสังเกตว่าพี่น้องมุสลิมทั่วโลกทำไมมีมีความเป็นหัวใจหนึ่งเดียวกันกับพี่น้องที่ปาเลสไตน์ไม่ว่าจะกาซาฉนวนกาซาเวสต์แบงก์หรือจะซีเรียอะไรก็ตามเพราะว่าเรื่องความเชื่อศาสนาเราถือเป็นพี่น้องกันทั้งโลก คริสเตียนถูกชุดความคิดของไซออนิสต์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นมาเกือบ แปดสิบ ปี ยิวไซออนิสต์ต้องบอกต้องบอกว่าเขาเก่งมากนะครับในการที่มีมีเงิน ภาษาจีนบอกว่ามีเงินก็จ้างผีโม้แป้งได้ อย่าถามว่า จะจ้าง จะซื้อได้เท่าไหร่ จะซื้อเขาได้ไหมต้องถามว่าใช้เงินเท่าไหร่ถึงซื้อได้ผมเชื่อว่าคน ถูกซื้อได้ และปัจจุบันคริสเตียนทั้งโลกไม่ใช่เฉพาะไทยมีเงินทุนของอิสราเอลเข้ามา ผ่านทางองค์กร เอ็น จี โอ ต่างๆเข้ามาในแต่ละคริสตจักรเขาจะดูแม้กระทั่งดูผมตอนนี้ด้วย นะฮะผมอาจจะเข้าอิสราเอลไม่ได้นะฮะอยากไปเหมือนกันนะ <laughs> โอเคก็มีเรื่องนี้พอมีเงินมามีการสนับสนุนทางการเงินคริสตจักรสร้างอาคารใหญ่โตมีเงินสนับสนุนมาเป็นเป็นหลายแสนต่อเดือนเพื่อนำชุดความรู้ข้อมูลเข้ามาในนามว่าต้องอวยพรอิสราเอลคริสเตียนต้องอวยพรอิสราเอลถึงจะมีพระพรมันมีพระพรที่ซ่อนอยู่ ดังนั้นคริสเตียนไม่ต้องไทยหรอกฮะมองคริสเตียนที่อเมริกาหนึ่งร้อยห้าสิบล้านคน ต้องบอกงี้นะเปลี่ยนประธานาธิบดีต่อให้กลายเป็นโดนัลด์ทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์ก็ช่วยอิสราเอลครับ ช่วยตั้งแต่สมัยของเขาแล้วไม่ว่าจะเปลี่ยนจากไบเดนมาเป็นกามาลาแฮร์ริส กามาลาแฮร์ริสอันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าขาเดียวกับไบเดน ก็คือเป็นไซออนิสต์ ถึงแม้ว่าเขามีเชื้อสายของอะไรนะทาง อินเดียบวกกับจาเมกาอะไรถ้าจำไม่ผิดนะแต่ว่าเขาเป็นขายเดียวกันว่าไซออนิสต์ คุมประธานาธิบดีอยู่ใน backstage คนที่อยู่รอบข้างประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกามาไม่ต่ำกว่า ห้าหก สมัยเป็นยิวเกือบ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะเขามีการทำผลสำรวจมา ผมเลยต้องชี้แจงงี้ว่าถ้าเราไม่ทราบเรื่องข้อมูลของยิวนะปัจจุบันคริสเตียนเราเลือกที่รักไม่ได้ชังและจะสังเกตว่าคริสเตียนแต่ละ ที่อเมริกาไม่ก็นั่งประเทศไทยช่วยอิสราเอลไม่ว่าอย่างไรอิสราเอลต้องถูกอิสราเอลจะฆ่ากี่คนอิสราเอลก็ถูกเพราะฆ่าในนามของพระเจ้า แต่ถ้าในในในทางคริสเตียนที่ถูกต้องพระเจ้าไม่สอนงี้ครับ พระเยซูสอนเรื่องสันติจงสร้างสันติตบแก้มขวายื่นแก้มซ้าย ท่านอัครทูตเปาโลบอกว่าท่านไม่ยอมถูกโกงหรือ ยอมถูกโกงเพื่อที่ให้เกิดสันติเกิดขึ้นแต่คริสเตียนปัจจุบันไม่ได้ถูกสอนแบบนี้ถูกชุดความรู้ข้อมูลของชาวยิวเปลี่ยนให้คริสเตียนกลายเป็นสนับสนุนสงคราม อิสราเอลจะทำอะไรที่อิสราเอลถูก นะฮะไม่มีผิด นะฮะ นี่คือชุดความรู้ที่ที่น่ากลัวที่อันตรายดังนั้นศัตรู ของโลกณปัจจุบันนี้ไม่ใช่อิสราเอลครับคือขบวนการไซออนิสต์ซึ่งเป็นขบวนการทางการเมืองบวกศาสนา ดังนั้นเวลาจะพูดถึงอิสราเอลต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยว่าอิสราเอลครึ่งหนึ่ง คนอิสราเอลในประเทศอิสราเอลประมาณหกล้านคน ไม่เชื่อพระเจ้าถึงสามล้านคนครับ มีกลุ่มที่เชื่อพระเจ้าและเคร่งครัดเขาเรียกกลุ่ม ฮาเรดิที่เป็นอัลตราออร์โธดอกไว้จอนอีกกลุ่มหนึ่งก็เรียกกลุ่ม เขาเรียกว่ากลุ่มสายสายเคร่งครัดนิดหน่อยนะฮะประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกครึ่งหนึ่งไม่เชื่อในพระเจ้าดังนั้นเราจะเห็นว่าอิสราเอลมีงาน Pride คืองานเดินเกย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่อิสราเอลครับ แล้วถ้าคนที่เชื่อพระเจ้าสนับสนุนงาน Pride ได้ไง ดังนั้นเราบอกอิสราเอลจะเหมารวมไม่ได้มันมีกลุ่มสายเหี่ยวอย่างที่ท่านอิหม่ามบอกว่ามีกลุ่มสายเหี่ยวอยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่นำอิสราเอลตอนนี้อยู่และที่เป็นปัญหาของทั้งโลกไม่ใช่ที่ประเทศอิสราเอลอยู่ที่อเมริกาด้วยและอยู่ที่ยุโรปนะครับนั่นคือเรื่องขบวนการไซออนิสต์ดังนั้นเราต้องรู้ปัญหาตรงนี้ถึงจะถึงจะว่ากันได้แต่ผมก็ไม่ได้คิดว่าจะแก้ปัญหาอิสราเอลกาซาได้ยังไงถ้าไซออนิสต์ยังอยู่ นะครับขอบคุณมากครับผม
โอ้ท่าน ได้ทิ้งข้อมูลที่น่าสนใจไว้หลายประเด็น
จะจบเรื่องของอิสราเอลและกาซาได้ไหม ผมบอกว่าผมไม่รู้ครับ เพราะว่ายิวจะยังอยู่และยังอยู่ตลอดไป เขาอยู่มา สองพัน ปีแล้วแต่ต้องอย่าลืมว่ายิวเป็นเรื่องของจารีต และทุกวันนี้ยิวไม่ใช่เรื่องของเชื้อสาย เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีประวัติมาแล้วว่า ผู้ชายผู้ชายแต่งงานกันจำได้ไหมฮะมันมีกฎหมายเรื่องของการกลับสู่มากลับสู่แผ่นดินอิสราเอล คนใดที่เป็นเชื้อสายของยิวจะมีจะมีคุณย่าคุณยายทางสายผู้หญิง ต่อให้เรียกว่ามาทางสายใดก็ได้ ก็พอกลับไปที่อิสราเอลแล้วเอาคู่สมรสกลับไปด้วยคู่สมรสนั้นได้สัญชาติอิสราเอลทันที เมื่อสิบกว่าปีก่อนมีคู่เกย์คู่หนึ่งแต่งงานกันที่ต่างประเทศ นะครับและก็ใช้สิทธิ์ของการกลับคืนสู่อิสราเอล ผู้ชายกลับคืนสู่อิสราเอล และผู้ชายที่เป็นคู่สมรสเขากลับไปด้วยเขาขอสัญชาติให้คู่สมรสนี้นี่เป็นเรื่องที่ถกเถียงอยู่ใน ศาลของอิสราเอลจนกระทั่งในสุดตัดสินว่าชายคนนี้ได้สิทธิ์ของการเป็นคู่สมรสกับชายคนหนึ่ง และได้สัญชาติอิสราเอลด้วยแต่เราทำให้เห็นว่าอิสราเอลจริงๆแล้วไม่ได้เป็นเรื่องศาสนาเพียงเดียว มันมีเรื่องที่มากกว่านั้นเราต้องมองเรื่องของกระบวนการไซออนิสต์เป็นหลักถ้าเราจะศึกษาอิสราเอลต้องดูเรื่องกระบวนการไซออนิสต์ และต้องบอกว่าโดยนิสัยของยิว ยิวก็คือยิว เพราะว่าเขาไม่เขาถูกปลูกฝังทางสายเลือดยิวถูกสอนอย่างหนึ่งว่าตาต่อตาฟันต่อฟัน ตาตาแทนตาฟันต่อฟันถ้าเราสังเกตดูการการข่าวต่างๆ ไม่เคยมีครั้งไหนที่ยิวถูกกระทำแล้วยิวไม่ทำตอบแล้วเวลายิวทำตอบยิวทำสองเท่าครับนี่คือนิสัยยิว อยากให้ศึกษายิวเข้าใจยิวจริงๆ นะฮะแล้วมองในเชิงลึกของยิวแล้วเราจะรู้ว่ายิวจะเดินอย่างไร ดังนั้นในเรื่องของสันติภาพ คริสเตียนที่เป็นปัญหาในปัจจุบันนี้เพราะว่าผมเห็นแล้วผมเศร้าใจเพราะว่าแม้แต่ครูบาอาจารย์ของผมนะครับหลายท่านกลายเป็นคนที่เลือกที่รักมักที่ชังเวลาเห็นการข่าวพี่น้องปาเลสไตน์ ยิวถูกฆ่าโดยฮามาส ฮามาสคือปัญหา ฮามาสฆ่า คนอิสราเอลเมื่อปลายปีที่แล้วตายไป สามพัน กว่าอิสราเอลกลับไปล้างแค้นทุกวันนี้ตายไป สามหมื่น กับ สี่หมื่น และบาดเจ็บอีกเป็นแสนและที่สำคัญกาซาราบเป็นหน้ากลอง ผมดูแล้วในไม่ต้องฐานะ อะไรหรอกนะฮะฐานะมนุษย์คนหนึ่งเราเห็นถึง การถูกกระทำแบบนี้ แล้วผมก็รับไม่ได้ ไม่ต้องมองถึงว่าคุณเป็นคนศาสนาใดๆต่อให้คนไม่มีศาสนาก็ต้องคิดเรื่องนี้ได้ว่ามันไม่ใช่มนุษยธรรม ถ้าคุณเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้แล้วถ้าคุณยังมาเย้ยวๆอยู่ใน YouTube อิสราเอลต่อสู้อิสราเอลจงชนะ เขามีปัญหาตรงนี้และมีปัญหาที่นี่ด้วย นะฮะแต่ต้องยอมรับว่า ไซออนิสต์ ครอบครองโลกไปเกินครึ่งแล้ว นะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกากี่คน ไซออนิสต์จะอยู่เบื้องหลังครับ ดังนั้นเรื่องนี้ผมมองไม่เห็นทางออกนะฮะแต่ผมได้แค่ขอว่าให้คนที่ทราบข้อมูลความจริงผมกำลังเผยแพร่ข้อมูลความจริง กับพี่น้องคริสเตียน คริสเตียนในโลกนี้มี สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย ล้านคนมุสลิมอีก สองพันห้าร้อย ล้านคน เรากำลังมีปัญหากับกลุ่มคนยิวแค่ สิบห้า ล้านคนครับ สิบห้า ล้านคนทำให้เกิดปัญหาได้ทั้งโลก นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะ แล้วนี่ไม่ใช่เรื่องแค่เรามองแค่กาซาหรือปาเลสไตน์ สงครามกำลังจะขยายวงถ้าเราติดตามถึงณถึงตอนนี้ผมบอกท่านอิหม่ามสมชายว่าขอบคุณพระเจ้า จัดเตรียมเวลาในการเสวนาที่จัดได้ดีมากจริงๆเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเรากลับไปบ้านอิหร่านจะทำอย่างไรกับอิสราเอลต่อ และอิสราเอลอิหร่านทำอะไรกับอิสราเอลอเมริการอจ่ออยู่แล้ว นะครับก็คงจะได้มีภาคสองกันนะฮะ
ครับครับ
นะครับขอบคุณมากครับผม
ครับ ขอบคุณอาจารย์บัญชามากเลยครับ